พ่อยอดวอนสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีคัรับสวัสดี
บสวัสดีครับ
มื้อนั้นมาทายพ่อยอดวอนกับแม่สุวรรณเป็นเลขความฝันกับเลขยอดพระเอ่อยอดกฐินนะคะนะคะ
ครับ
เป็นกฐินนี่เป็นเลขท้าย
กฐินพระราชทานบ่
แม่นค่ะกฐินหลวงมื้อนั้นล่ะ
อ๋อกฐินหลวงเมื่อนั้นเนาะ
ที่หลวง
ยอดกับตัวท้ายคือเก้าศูนย์หกเลขก็เลขออกเก้าศูนย์นะคะ นะคะ เพิ่นซื้อเป็นเพิ่นก็ซื้อศูนย์หกศูนย์เก้านะคะ เอฟ ซี เพิ่นโชคดีเพิ่นก็เลยอยากโอนเงินมาผ่านทางช่องเฮาให้มามอบให้ พ่อยอดว่อนหรือกับแม่สุวรรณนี่นะคะนำไปต่อยอดไปทำบุญทางวัดให้นะคะ วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะคะ ก็เป็น เอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนามห้าร้อยบาทนะคะ แล้วก็แม่สีสามร้อยบาทรวมจำนวนเงิน เป็นเงินแปดร้อยบาท มอบให้พ่อใหญ่ไป เอาไปทางวัดเด้อค่ะ เป็นเงินแปดร้อยบาทนะคะ
อาสาธุเด้อให้ มีโชคมีลาภไปสู่ทุกงวดเด้อ เอฟ ซี ทุกๆท่านก็ได้ที่มี จิตกุศลที่มาต่อยอด กฐินหลวงเนาะ
กฐินหลวง
สุดก่อนก็มี เอฟ ซี ก็ มาต่อยอดให้ห้าร้อยก็ไปให้ ถวาย เจ้าวัดเพิ่นแล้วล่ะ ก็พอดีครับเพิ่น ได้ไปอั่น จ่ายค่าค่าพรมเพิ่นได้ไหม
ค่ะค่ะผม
พรมที่ปูเขาปูเต็มนั่น
อ๋อ
สี่หมื่น ก็ได้เกินส่วนเดียวในส่วนนั้น
อืมเงินส่วนนี้มันบ่ค่ะ
เออเออ ให้นำนะ ก็จะไปให้เพิ่นก็สิ ไปต่อกันกับซุ่ม ที่ยังนั่นละ
คือได้ยินว่าอั่นมื้อวันที่สิบเอ็ดมื้อที่ทอดกฐินหลวงอะนะหลังจากทอดแล้ว ก็จะมีแม่แม่ที่บ้านพญานาคเพิ่นมาล่ำมันบ่คะไง
อืม
เพิ่นมาล่ำแก้บนปู่ย่าพญานาคบ่ค่ะ งวดที่ผ่าน
เออคือคือมื้อนั้นหลังจากเลขออกแล้วเด้เป็นวันที่สิบเจ็ดเด้
บ่แม่นงวดที่ผ่านมานี่วันที่สิบเอ็ด
ภายภายในมือนั่นแม่นบ่
เออ
วันที่สิบเอ็ดที่
งวดก่อนแมันบ่
งวดก่อนที่พวกหนูทายถ้ำอ้ยู่นี่
โอ
เพิ่นกำลังล่ำ
อืม
ก็เลยบ่สามารถแยกตัวไปถ่ายคลิปได้เพราะว่า
แม่นนี่ดอก
เพิ่นไปล่ำแก้บนอีหยังของเพิ่น
มื้อนั้นกำลังกันถ่ายคลิปเนาะ
อยู่หน้า อยู่หน้าปู่พญานาคอะ
เออ
จ้าคือว่าเพิ่นได้เลขงวดที่ผ่านมาเป็น
มาล่ำงวดนั่นก็เพิ่นก็สิได้โชคมาแล้วก่อนนั่นแล้วล่ะ
คือได้ยินว่าเพิ่นได้เก้า
เออมา เออ
เอ่อเก้าศูนย์เจ็ด
ก็มาล่ำมื้อนั้นได้ได้เก้า เก้าเจ็ดศูนย์เด้
ของเก้าเจ็ดศูนย์
เก้าเจ็ดศูนย์
เก้าเจ็ดศูนย์
ก็ซื้อนำอยู่แต่ว่าก็ซื้อตั้งแต่เจ็ดศูนย์
อ๋อเพิ่นซื้อเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์นั่นสิ
มันจะตัดเอาทหาร
เออเออเขาเจ้าตัดเอา
อืม
เพิ่น
เขาเจ้าเลยได้ไหม
อืมเพิ่นเลยได้โอ้เพิ่นตัดเป็นเนาะ
ครับ
เขาเจ้าเลยได้บัดนี้ก็พอแต่เรียกออกแล้ว ก็ย้ายอัน นี่ยังก็เหรอ
อดวนบ่
เออยายด่วนไหม ก็มาเป็นผ้าหมู่มานั่นล่ะก็ถามอยู่ ว่าเป็นได้ยายด่วน เออได้เยอะไงนั่นว่าได้ผู้ละ ร้อยสองร้อยเยอะท่านว่า
อื
เขาเจ้าซื้อกลับไปกลับมาไหม
ม ซื้อตัดหกกลับก็จะเลยได้อ๋อเลขมันมี
เออ เออ สุดก่อนเขาเจ้าได้ได้เลขตัวเด้
คือ
สามตัว
อืมครับ
สามตัวโต๊ด
คือสามตัวตัว
งวดที่ออกเอ่อเก้าห้าหนึ่งนะ
งวดงวด เออ ได้ได้ได้เลขตัวเป็น
งวดนั้นหนูถามเพิ่นว่า เพิ่นเพิ่นว่า คันบ่นั่นไปเข้าฝันเด้อปู่ว่าซั่นเพิ่นกลับไปแล้วอันเพิ่นเลยฝันว่าหน้าบ้านเพิ่นน่ะม้างออกเลย อันแม่กวนน่ะ
อืม
มีคนรื้อหน้าบ้านเพิ่นออกบ้านเลขที่ เก้าห้าหมู่หนึ่ง เออเก้าห้าเก้าห้าหรือห้าเก้าหมู่หนึ่งอะแม่เพิ่นเลยซื้อใส่กันเลย เก้าหนึ่งหาเก้าหาหนึ่งยังเอ้ยบ่แม่นเพิ่นถือโต๊ดนะ
อืม ก็เลยไปถือโต๊ด
เออ
ถือตัว แล้วมื้อนั้นเขาเจ้าก็เลยมาเด้ก็ไปนำเขาเจ้าอยู่ก็ได้ไปถ่ายคลิปนำอยู่ เขาเจ้ามาก็ไปหาพระอาจารย์ละคุยกันแล้วเพิ่นก็เลยมามาล่ำ ก็เลยถามมาเอ้าหมู่เจ้าได้อัน ธูป เสี่ยงทายมานำบ่ บ่หมู่ข่อยบ่ได้ใส่ธูปพะนะเอ้าเฮ็ดได
อืม
หมู่ข่อยมองเห็นด้วยตาพะนะ
อ่า
โอ้เพิ่นสัมผัสได้เลย
บ่บ่ธรรมดาเด้ว่ะเออ
อ๋อ
เวลาเพิ่นลำแล้วเพิ่นสิบ่เป็นตัวของตัวเอง
เออ
ปู่สิเข้าเทียมเนาะ
อัน เขาเจ้าก็เริ่มล่ำเด้ ล่ำก็แบบว่า ถวายน้ำแดงดอกไม้พวงมาลัยปู่ พญานาคแล้วก็พากันล่ำ ล่ำแล้วก็พากันส่องเลย
อื
ส่องน้ำพญานาคแหม
ม
อืมซ่องน้ำมัน
เออส่องน้ำมันน้ำอันองค์ปู่กับองค์ย่านี่แหม
ลำโตเพิ่นน่ะ
เออ
อืม
องค์นี้แล้ว
เออ
เออเขาก็อยู่ไกลเติบอยู่เนาะว่าเขาเจ้าวันใดทายอยู่ พี่ละทั้งพระอันศิวลีไป เขาเจ้าเลยซี่ไปตัวนั้นซี่ตัวนี้คล้ายๆกับว่าเสียจับใส่กันใช่ไหม
อื
ของ
ม
อืม
เออ
ผู้นั้นเห็นตัวนี้ผู้นี้เห็นตัวนั้นอย่างนั้นบ่ครับ
เออ บ่ผู้เดียวนั่นล่ะ
ผู้เดียวเนี่ย
ผู้เดียวนั่นล่ะซี่ผู้บอกเออ
เห็นอยู่คนละมองแล้ว
อันนี้โย
อันนี้ตัวนี้เด้อที่
องค์ปู่เออตัวนี้อันนี้โยองค์ย่า
ครับ
คล้ายๆก็จับใส่กันใช่ไหม
จับใส่กัน
เออ
อืม
นั่นล่ะ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นเห็นตัวใดงวดนี้
อันนี้ก็เลย พอแต่แล้วแล้วเด้ แล้วแล้ว คล้ายๆกับว่าผู้ผู้ผู้เขาส่งนั่นน่ะ
เป็นเลขคู่พญานาคอะ
สิมองบ่เห็นเด้ คล้ายๆมันมองบ่เห็น
อืม
คือยังองค์ปู่เขามาเทียมนี่ไหม
ครับ
แล้วก็มือเศร้าไปหาคือผู้หญิงผู้หนึ่งนั่งอยู่นั่น
ครับ
ก็จับแขนไป ยัง ช่วงผู้เฒ่าไหม
เออ
โอ้
มือขัดหลังนี่
เพิ่นเข้าเลยซั่นน่ะอ๋อ
ยาง ยางก้มเอามือขัดหลังนั่นน่ะ
ไปเนี่ย ย่างก้มมือขัดหลังไป
ปู่มาเทียม
ปูมาเทียม
อืม
ปู่พญานาคมาเทียม
เด้ บาดนี้ย่างไปว่าเอาเขายังย่างหะไปหั่นละ ไปกราบอันองค์พระประธานไหม
ครับ
อืม
อันองค์ใหญ่ไหม
ครับ
พระกราบแล้วก็เป็นปกติมาเลยเด้ แต่ว่าเอ้า
อืม
ก็สิบ่ธรรมดาปานใดนะ
ปู่เทียมเพิ่นเพิ่น
ครับ
บ่เทียม
เพิ่นลำเพิ่นเพิ่น
อืม
คล้ายๆว่าบ้านเฮาก็ว่าหมอลำทรงเนาะ
เออไปลักษณะนั้นล่ะ
ให้อัญเชิญปู่ให้เขามาเทียมร่างอ๋อแล้วเพิ่นซี้วันตัวใดพ่อใหญ่เล็ก
วันนี้ก็เลยถามเด้ ก็ว่าถามผู้เพิ่นเพราะเพิ่นผู้หัวหน้านั่นอยู่อยู่ไกลอยู่
ครับ
ก็เลยถามผู้หญิงผู้อยู่พี่เขาเจ้าบอกกันแล้วนะ
ครับ
ก็เลยถามว่าเอ้าเพิ่นให้ตัวใดล่ะ ก็บ่บอกเด้เพิ่นยังถามเพิ่นเลยถามเพิ่นเลยพะนะ
อ๋อให้ไปถามเอาเอง
ให้ไปถามเองไหม
ไปถามเอง
ผู้นั้นก็บ่กล้าบอก
อืม
ก็เลยไปถาม ครับก็ จะขอนำอยู่นี่แต่เพราะว่าก็ลงคลิป YouTube อยู่ ส่งยาบ้อนเก่าๆเด้อซั่นนะว่า ก็แล้วให้
อืม
เพิ่นก็บ่บอกเด้ก็ได้สมมุติเอ้ยตัวนี้ตัวนี้ให้
เพิ่นเขียนไว้
เออเฮาเขียนไว้แล้วเขียนตัวไว้แล้วนี่ล่ะนี่
อ๋อครับ
ก็เป็นตัวนี้นี่ เป็นเจ็ดเก้าสี่
เจ็ดเก้าสี่
เออนี่ลายลายมือของเพิ่นอันนี้นี่
ลายมือของผู้เพิ่นบอกผู้เพิ่นให้เห็นบ่
เออผู้เพิ่นบอกมาละเออ
โอ้เพิ่น
อ๋อ
เออ
เพิ่นเขียนให้เลยเป็นเจ็ดเก้าสี่
เพิ่นเขียนให้เลยเออ
เจ็ดเก้าสี่
อืมก็ก็นี่แหละก็ก็มีอย่างซี่ล่ะ
เพิ่นล่ำแก้บน
เบิ่งแล้วก็
เลขปู่พญานาคเด้อค่ะ
คล้ายๆกับที่
เอาให้
เพิ่นมาเทียมอีหลีนั่นล่ะเพราะว่าการ
ครับ
เป็น
ออกไปนี่ก็
เจ็ด
เป็นลักษณะเป็นผู้เฒ่าไหม
เก้าสี่
อืม
เพิ่นได้ยังไงเพิ่นก็ถือเพิ่นซื้อหมุนหกกลับเด้นี่เนาะเพิ่นตัดเอา
อืม สิตัดสิหมุนนั่นล่ะ
คันเป็นตัดนี่ก็สิตัด เจ็ดเก้าเก้าสี่เจ็ดสี่จังซี่ได้เนาะคันเอาแบบบ่พลาดเนาะลุง
ก็ไปจังซี่ล่ะ
คันแบบว่าพลาดคือสามคู
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเจ็ดสี่เก้าสี่
เออคันสิเอาแบบบ่พลาดเนาะ
คันเจียวแบบว่าพลาด
เออ
ตัดเบิ่งก็ได้ว่ะ
นี่ล่ะเป็นลายมือของของผู้
เจ็ดเก้า
หัวหน้าวงนั่นล่ะ
เจ็ดสี่แล้วก็เก้าสี่
ผู้ที่อั่น
ไปกลับ
เออพี่น้อง
ผู้มามาเขามาเทียมนั่นล่ะ
อ่า พี่น้องไปกลับเอาเด้อครับเด้อ
แล้วเขียนให้เลยนะ
แบบเอาแบบบ่
บ่ได้บอกก็เขียนให้
นะคะ ตัดให้แล้วนะเลขความเป็นจริงมันมาหางเดียว เพิ่นซื้อ จังใดเพิ่นก็ถือเนาะเพิ่นตัดเป็นเลขปู่พญานาคนะคะ
อืมเพิ่นตัดเป็น ก็เจ้าได้ มาบ่เท่าเด้ บ้านนครเนี่ยหมู่ยายด่วน
คันได้คันเพิ่นถือคือเพิ่นมาอีกเพิ่นมาแก้บนอีก
อืม
เพิ่นสิมาประจำมันบ่ครับ
มาประจำ
งวดนี้เป็นสามตัวหางเดียวเพิ่นสิได้หางเดียวตลอดบ่แม่นบ่เพิ่น
เออได้ครั้งเดียวตลอดเด้
แต่ว่าเขาเจ้าตัดซื้อเอาตัดหน้าตัดหลังตัด
เพิ่นส่วนมากเพิ่นจะได้สามตัวไปเลยมั้งครับ
เออ
ได้สามตัวไปเลยแล้วก็
ได้สามตัวไปเลยบ่แม่นเลขธูปคือยัง
บ่แม่น
เฮาไปเบิ่งซุเที่ยเด้
อืม เลขเพิ่นสัมผัสเอา
ซองเพิ่นไป
เออสัมผัสเอาส่องเห็น
เพิ่นส่องเห็น ครับ
คล้ายๆครับใส่ กระแสจิตตัวนี้นะ
ครับ
อืม